มีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งคุณ inbox ทักมาหาผมบอกว่าเขาทำงานอยู่ในห้างดัง ย่านใจกลางเมืองนะผมย้ำแค่นี้นะผมบอกไปแค่นี้ว่าย่านใจกลางเมือง ตรงที่มีห้างรวมกันเยอะๆอะคุณ ผมว่าใครๆก็พอจะเดาออกอะตรงเนี้ยเขาบอกอย่างนี้ว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ในห้างเนี้ยวันหนึ่งเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์ มีร้านแต่ละร้านเนี่ยทยอยปิดไป ทยอยปิดไปละหนึ่งล้านสองล้านสามล้าน รอบๆตัวเขาก็ทยอยปิดไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าปิดในที่เนี้ยไม่ได้ปิดเพราะขายไม่ดี ไม่ได้ปิดเพราะเจ๊งนะ ปิดเพราะว่าพนักงานเนี่ยติดโควิด สิบเก้า แล้วห้างเนี้ยก็มีการตรวจเชิงรุกให้กับพนักงานในห้าง แต่คุณพนักงานต้องเสียคนละ ห้าร้อย บาทนะในการตรวจเชิงรุกครั้งเนี้ยแต่ถามว่าเขาตรวจครั้งเดียวไหมผมว่ามันไม่ใช่ครั้งเดียวหรอกตรวจเชิงรุกอ่ะเพราะว่าตรวจครั้งที่หนึ่งคุณอาจจะไม่เจอครั้งที่สองไม่เจอคุณต้องตรวจ สองถึงสาม ครั้งด้วยซ้ำไป เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ เอาละเจ้าของบอกว่าแค่ห้าร้อยเองทำไมจะต้องไปคิดอะไรมากมาย ถูกที่สุดแล้ว คุณไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนนะสองสามพันนะ แต่คุณอย่าลืมนะห้าร้อยคุณกับห้าร้อยเขามันไม่เท่ากันนะห้าร้อยคุณคุณอาจจะกินมื้อเดียว หรืออาจจะเลยมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป แต่สำหรับเขาอะห้าร้อยเนี่ยเขาใช้ประมาณสองอาทิตย์แล้วคุณ ไปดูลูกดูพ่อดูแม่ดูใครก็ได้ในบ้านเขาอะห้าร้อยเนี่ย คุณอย่าลืมนะ แล้วมันไม่ได้ตรวจแค่ครั้งเดียว มันต้องมีมูลค่าถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยซ้ำไป คุณอาจจะมองว่าเงินมันจิ๊บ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 คุณก็ตรวจให้เขาฟรีสิ จริงๆเนี่ยคุณเป็นระดับเจ้าของเนี่ยเป็นถึงผู้บริหารเนี่ยในองค์กรของคุณใหญ่ขนาดเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นมูลค่าความ ที่คุณธุรกิจคุณที่คุณสร้างมามันต้องหลายพันล้าน เพราะฉะนั้นนะคุณต้องตรวจให้เขาฟรี ไม่ใช่คุณจะมาให้เขาเสียตังค์คนละห้าร้อยห้าร้อยเพื่ออะไร เพื่ออะไรถ้ามันติดเยอะๆตัดสินใจไปเถอะเพื่อสังคม ประชาชนเนี่ยยังไปช่วยกันฉีดวัคซีนเลยเพื่ออะไร เพื่อให้หยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วคุณจะทำอะไรเพื่อชาติบ้างนะ อย่าปล่อยให้มันเป็นคลัสเตอร์ใครมาก็ติดแล้วกูก็ไม่รู้ กูไม่รู้ไม่ชี้ แบะแบะแบะอย่างเดียว ไม่รู้ก็ไม่รู้อ่ะ ติดอย่างเดียว แต่ถามว่าปิดไหมอ่ะก็ปิดให้เขาเถอะเจ็ดวันสามวันปิดไปหยุดเชื้อเพื่อชาติมั่งปิดเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาติเพราะประชาชนเนี่ยก็ฉีดวัคซีนเพื่อชาติเหมือนกัน ทุกคนทำเพื่อชาติหมดเลย คุณรักชาติไหม รักบ้างไหมหรือหวังแค่ผลประโยชน์อย่างเดียว มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะ ตรงนี้ต้องรีบแก้ไขก่อนนะเรื่องของพนักงานเนี่ย คุณจะต้องให้เขาตรวจฟรีไม่ใช่ตรวจแค่ห้าร้อยอ้าวห้างดังใจกลางเมืองใครเป็นอย่างนี้มั่งรบกวนบอกความเป็นจริงมาหน่อย รบกวนหน่อย สังคมต้องการความจริงว่าจริงหรือไม่จริงเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพัมพัมพามพะระดำพัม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 พะระดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว